โอ้ได้แล้วเดี๋ยวเนี้ย 2.89 มาจัดยี่นะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel นะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาแข่งขันนะครับสวายนะครับที่บ่อตกปลาแม่คำสปอร์ตฟิชชิ่งแมตช์นี้เป็นแมตช์แรกนะครับของปีนี้นะ 2567 นะครับวันนี้หัว 20,000 บาทนะครับเป็นแมตช์ open นะวันนี้ผมมาสายนะเขาจะเริ่มแข่งกันแล้วนะก็เดี๋ยวมาดูการเซตอุปกรณ์นะฮะแล้วก็ตัวเหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะครับลุ้นกันครับแมตช์แรกของปี 2567 ที่บ่อตกปลาแม่คำสปอร์ตฟิชชิ่งจังหวัดเชียงราย
311
ภาคเช้าครับตีเป็น ตะกร้อวิ่งนะครับวิ่งอิสระไปเลยนะวันนี้ชิ่งหน้าเป็น PE นะครับชิ่งหน้าอยู่ประมาณ6เซนนะตะขอใช้เบอร์5นะครับเบอร์5เบอร์เล็กนะวันนี้นะวันนี้แข่งปลา 2.90 นะครับก็ชุดการตกวันนี้ก็ Fenwick Aero นะครับ9ฟุตนะ ตัวรอกก็ชิมาโน่นะครับสตาดิกนะเบอร์ 3,000 สายเมลักไทลิน15 ปอนด์นะ ก็ใช้ชุดนี้นะครับในการแข่งขันนะ เขาเริ่มตกกันแล้วนะเรามาสายครับค่อยๆไปนะเดี๋ยวมาดูตัวเหยื่อครับว่าวันนี้ใช้ตัวเหยื่อแบบไหนนะ ตัวเหยื่อวันนี้ก็เป็นขนมปังนะครับปั่นขาวขอบนะเพื่อนนะ ขาวขอบนะ ก็ เติมชิปเข้าไปครับหัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างครับเช่นเคยนะ ก็ผมจะผสมทีละนิดนะครับผสมตีด้านหน้าก็พอหมดด้านหน้าก็ผสมเรื่อยๆ เรื่อยๆ จะไม่ผสมทั้งถังนะ ชิดติงครับเขียวน้ำเมฆ เช่นเคย
472 ครับ
อันลอกก็ตาพอก็แกชมวิวแล้วกัน
ตัวนี้ก็เป็น ชิ้นเกี่ยวครับหัวกะโหลกขนมปังกะโหลกวันนี้ใช้แต่ขนมปังกะโหลกครับอย่างเดียวเลย ลุ้นกันครับ มาลุยกันครับ ทีครับ
314ครับ
สับหนึ่งทีสับสองทีนะครับจิบตูดนิดนึง เขียวน้ำเมฆครับ มีตัวเป็นโดน ตีแบบแปะติ่งนี่ปลาเล็กนะครับนะตัวนี้ผมจะฝังนะ ฝังนิดเดียวนะเพื่อให้เหยื่อลงถึงพื้นนะ ว่าเก็บปลาใหญ่นะ เหยื่ออ่อยแตกตัวปลาเล็กกินนะครับ เราลองดูนะลองปรับเปลี่ยนหลายๆแบบดู เพื่อหาไซส์นะวันนี้เล่นไซส์ 2.9 นะ2โล9ขีดนะ
4.41ส่งการ์ดด้านในครับ
โดนตัวโดนป่านี่
270ครับ
โอ้ได้ไป ไม่ได้เล่นนอกเร็วเฮ้ยตัวเนี้ย
430นะครับ
เอาล่ำกระบะ
มันล่ำนะ
โธ่
มันล่ำไปเลย ถึงอ่ะ ถึงว่า32ถึงอยู่ ดู36มันทำอะไร
อันนี้ 34เสมอ34อ๋อ
361ครับ
เศร้า
ฮะ
34เศร้าอ๋อ
32 32
เฮ้ยมือแม่นเฮ้ย เพื่อนๆเดี๋ยวเปลี่ยน
317นะครับ
มาตกทุ่นลอยดูนะครับทุ่นลอยกระสือนะ ตกพื้นปลาเล็กนะนะลอยดูนะว่าจะมีปลาใหญ่หรือเปล่านะ ลองลอยดูเพราะว่าปลามันขึ้นฝูงลอยเยอะมากนะ เราเน้นเกมไวครับ หาปลาไซลองนะครับปลาไซลองส่วนใหญ่จะขึ้นกินลอยนะ
จงไหม จงไหม
บ่อนี้ชอบขึ้นกินลอยนะครับไซลอง
เดี๋ยวหาตรงนั้นได้เลย
ลุ้นกันครับเป็นทุ่นกระสือครับทุ่นกระสือ เปลี่ยนมาตีเป็นทุ่นครับ ทุ่นกระสือดู เพราะว่าปลาขึ้นฝูงนะเต็มเลยนะเพื่อนนะ ขึ้นฝูงเต็มเลย อาจจะมีไซลองนะไซลองชอบขึ้นกินลอยนะ ก็การปั้นผมจะปั้นแบบเหน็บติ่งนะ
317 ครับ
น้อยปล่อย สองปลาย สองน้อยๆ2 โลอากาศนะ ไม่ได้มันถ้าป่า2 9มันต้องอ้วนหรือนี่ ต้องแหมยังต้องแหมทรง ต้องแหมทรง อ้วนๆนะ อ่ะลองดูครับทุนลอย
279ครับ
ทุนลอย ไวมากครับทุนลอยไวมาก ลงปุ๊บอัดเลย โหเป็นเรื่องให้ลุงเฮ้ย ไม่แหลกไงหรือเปล่า โอ้ได้แล้วเดี๋ยวเนี้ย เส้นหลักนะ เส้นหลักอะ เฮ้ยครับ
310นะครับ
เส้นหลักครับลงไป
2.89ส่งการ์ดด้านในครับ
ไอ้
อุปกรณ์หาปลา321ครับ สวิงเงิน 2.87 2.89ส่งการ์ดด้านในครับ
เดี๋ยวผมไอ้ก่อนผมไอ้ก่อน
263ครับ
อิดขึ้นเลยอิดขึ้นเลย9 9 9
2.99ครับ
ปากกิ๊กอะ
มีสายอะไรบ้างครับ
200จดไว้ให้นะบอ อ่ะจดไว้ให้มันลายอ่ะ มันถึงมาอยู่อ่ะ
200อย่างเดียวนะครับ
200 200 200
240 270มาเลิงนะครับ297นะครับ
เออโอ้ยเดี๋ยว หวาน
257ครับ
เอ้า ตัวนี้อะไร เปิดแล้ว
2
โอ้โอ้ โอ้ โอ้
อย่าดิ้นนะอย่าดิ้น
2
เรียบร้อยมั้งฮะ
2
อย่าดิ้น อย่าดิ้นโอเค
หัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บเว้ย
โอ้ยอย่าดิ้นดิไอ้เชี่ยมันจะดิ้นทำไม
2
ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่เฮ้ยขึ้นไป เฮ้ย
ถ้ามัน91 90
โอ้ใครจะดิ้นฮ่าอย่างติ๊กติ๊ก
มีหวังกันเนาะ
วู้
ก็ดี90ก็ดี90นี่กะ เรียบร้อย
2.89 ครับ
วู้ มันจะดิ้นฮ่ามันหยัง ตัวสุดท้ายครับเพื่อนๆตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของแมตช์ครับ พี่หนิงตัวผมกันเนอะ พี่หนิงพี่หนิงมาพี่หนิงพี่หนิงออกก่อนออกก่อนเร็วๆ ป่าวัก งามลูก พี่หนิงพี่หนิงเพ่ โอ้โหก็นัก งาม
ได้เรื่อยๆนะครับ329ครับ
ง่ายง่ายง่าย ตัวเงินตัวทองมาได้แล้ว
เหลือช่างปลานะครับเหลือมีกิ๊บตัวเดียวนะครับ2 เซน0 ขอช่างนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็ได้จดอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ถึงนะก็เขาเล่นกัน290นะผมได้289นะครับตกลงไปนะปลากิ๊ก
330ครับ
2ปลากิ๊ก300ก็ได้299นะครับก็ขาดไปกิ๊กหนึ่งนะครับแล้วก็ ชั่วโมงสุดท้ายนะครับเหลืออีก30นาทีสุดท้ายนะผมไปชั่งนะก็เป็น2.89นะครับขาดไปกิ๊กหนึ่งนะปลามันดิ้นนะถ้าไม่งั้นก็น่าจะอยู่ราวๆที่2นะครับก็วันนี้แมตช์แรกนะครับในการแข่งขันสวายนะก็ ดวงไม่ดีเพื่อนๆนะ ชีวิต ติดเอี่ยวนะขาดไปกิ๊กหนึ่งนะครับขาดไปกิ๊กหนึ่งนะก็ ไม่เป็นไรฮะไว้เจอกันแมตช์หน้าแล้วกันนะครับสิ้นเดือนนี้จะมีแมตช์ล้านนะครับที่บ่อนี้นะผมจะมาแข่งด้วยนะครับผมได้มันอยู่1คันนะครับแมตช์ล้านนะเดี๋ยวเจอกันสิ้นเดือนก็แล้วกันฮะวันที่28 วันที่ 28 มกรานะครับเดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับที่บ่อตกปลาแม่คำสปอร์ตฟิชชิ่งนะครับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
320ครับ
Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ